สามัญประจำบ้านตอนกลิ่นตัวเราแต่เขารังเกียจอ่ะ
โอ้ย เหมามาหมดหน้าร้านโรงเรียนแล้วเนี่ย เออ
มีแต่ของน่าใช้ทั้งนั้นเลย นั่งพักก่อนก็ได้แล้วค่อยทำ
โอ้ย ไม่เป็นไรอะทำเลยดีกว่า จะมืดแล้วด้วย กลัว
กลัวอะไรวะ
ก็รุ่นพี่ม.6ได้กลิ่นอะไรแปลกๆสักอย่างหนึ่งนี่แหละพูดแล้วขนลุกเลยอะ รีบทำดีกว่าวะ
เริ่มได้กลิ่นอะไรแปลกๆแล้วเหมือนกันวะ
แบบไหนวะ ห้องมันก็ร้อนเหมือนกันเนาะ
มันแรงขึ้นเรื่อยๆว่ะ กลิ่นชัดเลย
กลิ่นอะไรอะ
กลิ่นตัวแกไง
อืมจริงว่ะ อายอะ
มีกลิ่นตัวแก้ได้ ไม่ต้องอายแล้วค่ะ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
กลิ่นตัวเนี่ยค่ะเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะคะก็คงไม่ต้องอายกัน
แล้วอย่างนี้หนูจะแก้เรื่องกลิ่นตัวยังไงได้ยังไงบ้างคะ
ได้ง่ายค่ะไม่ยากเลยอันที่หนึ่งนะคะต้องอาบน้ำทุกวันชำระล้างร่างกายให้สะอาดคนเราควรจะต้องอาบน้ำ2ครั้งเช้าแล้วก็เย็นถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะเลือกสบู่ที่ขจัดแบคทีเรีย เช็ดตัวให้แห้งอย่าไปเช็ดตัวไม่แห้งแล้วก็ไปใส่เสื้อผ้าห้ามเด็ดขาดเลยนะคะอันที่สองก็คือว่าเราต้องเลือกเสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยต้องเลือกเสื้อผ้าที่ทำจากใยธรรมชาติเช่นผ้าฝ้ายผ้าลินินผ้าไหมเพราะเสื้อผ้าเหล่านี้เนี่ยจะสามารถระบายอากาศได้ดีอันที่3นะคะถ้าไม่ไหวจริงๆเราอาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นหรือว่าระงับกลิ่นถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลดเหงื่อนะคะแต่ก็สามารถกลบกลิ่นได้ต่อไปเนี่ยเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยพอใส่เสร็จปุ๊บเป็นไปได้ควรจะซักเลยอย่าทิ้งไว้ซักอาทิตย์หน้ามันจะเกิดการหมักหมมอีกปัจจัยหนึ่งก็คือความเครียดค่ะ ความเครียดเนี่ยอาจจะทำให้เราเกิดกลิ่นตัวได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีผ่อนคลายความเครียด
แล้วอย่างนี้ต้องระวังเรื่องอะไรอีกไหม
มันจะมีอาหารบางประเภทที่ทำให้ร่างกายเรามีกลิ่นตัวแรงขึ้นนะคะก็ได้แก่อาหารประเภทที่มีกลิ่นรุนแรงได้แก่กุยช่ายสตอซึ่งมีกลิ่นแรงมากขิงสดหัวหอมกระเทียม เครื่องเทศต่างๆก็อาจจะทำให้มีกลิ่นตัวเพิ่มได้นะคะ เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องง่ายถ้าดูรายการสามัญประจำบ้าน